สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสถียร จันทำ Chanel ครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ เดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งแม่น้ำชีนะครับ หลังห้างบิ๊กซีสารคามนะครับ ซึ่งพายุฝนก็ตกนะครับ ซึ่งพายุอิหยังก็ล่ะ ค่อยเสียกออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้จักพายุอิหยังบ่นี่ ชื่อพายุอิหยังอะ หวยตำบ่ครับ หวยตำ <laughs> นะครับ ชื่อพายุเพิ่นนะครับ นี่ครับ ลำน้ำชีน้ำก็ยังบ่หลายครับ ว่าสิลงไปถ่ายใกล้ๆครับ ลงบ่ได้ ฝนตกแฮงอยู่เด้ครับ ลำน้ำชีนะครับ สารคาม น้ำยังบ่ทันหลายนะครับ แต่ว่าไหลแฮงนะครับ ไหลเชี่ยวนะครับ ไหลเชี่ยวอยู่เด้ครับ น้ำไหลเชี่ยวอยู่ครับ วันนี้มาส่งของบิ๊กซีสารคามนะครับ <coughs> ซึ่งข้างหลังก็ติดนะครับ มันมาน้ำไหลแฮงอยู่ครับ ติดกับแม่น้ำชีนะครับ น้ำไหลแฮงครับนะครับ ฝนก็ตกมาแต่พุ้นละครับ บ้านไผ่พุ้นละครับ ซูมหลายมันแตกนะครับ มันอยู่ใกล้นะครับ เดินทางมาก็ตก ฝนก็เริ่มตกมาแต่บ้านไผ่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องอำเภอบรบือทั้งสารคามนำนะครับ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนะครับ ให้คืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับ นั่งอยู่หน้ารถนะครับ เพราะฝนตกลงบ่ได้นะครับ เปียกนะครับ บริเวณหลังห้างนะครับ ติดกับแม่น้ำชีนะครับ ทางนี้ก็จะไหลเข้าไปเมืองสารคามไปพุ้นละครับ ร้อยเอ็ดนะครับ ทางนี้ก็สิมาแต่ทางขอนแก่นพุ้นละมาครับเนาะ ขอนแก่นชัยภูมิมาพุ้นละครับเนาะ แม่น้ำชีครับ ก็สิลงไปถ่ายใกล้ๆเบิ่งนะครับแต่มันฝนตกนะครับไปบ่ได้นะครับ ลำน้ำชีนะครับ น้ำก็ยังบ่ทันหลายครับบ่ถือว่าหลายปีนั้นผมมา แต่ว่า เกือบถึงกำแพง ผนังกั้นน้ำนะครับเพิ่นเฮ็ด ทางห่างเพิ่นได้เฮ็ดไว้นะครับเนี่ยผนังกั้นน้ำ บางปีล้นนะครับ ไหลเป็นตาย้านนะครับ ถือว่าไหลแห้งนะครับ ฝนก็ตกบ่เซานะครับ ก็นะครับ มันจะสั่นนะครับมือบ่นิ่ง ฟ้ายังเป็นย่างนะครับท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ มืดครึ้มอยู่เลย ฟ้าแบบนี้กัน ตกเบิดมื้อนะครับนี่รินเบิดมื้อนะครับเนาะ คิดว่านะครับ ครับเม็ดฝนฝนเม็ดหนาเลยครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ
สิบ่ 10 โมงพุ้นเนาะ
ไหลแฮงขนาดนี้น้ำชี
สิเต็มฝั่งนะ
บ่หลายเท่าปีนั้น ปีนั้นมาหลายกว่านี้ เกือบแม่นฮอดพี้
ฝนยังบ่ตกปานนั้น นะ เข้าทาง
ต้นผักกามมัน อีกจักนาทีหนึ่ง นาทีละ 1 นาที บ้านไผ่บ่ระเบิง ท้องฟ้าเป็นย่างกว่านี้อีก เออ
น้ำที่มันแห้ง แป๊บเดียวเต็มนะ เขื่อนที่มันแตก
ยังปิดบ่ทันได้
ปิด
พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ